ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาอัปเดตหน้างานนะครับ ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เราจะให้ดูกันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รับรองนะครับว่าจะต้องเป็นที่ถูกใจของหลายๆคนนะครับ ที่เข้ามาดูชมคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปรับชมกันดูนะครับ ก็กว่าจะออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ มันจะต้องผ่านขั้นตอนนะครับ หลายขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบนะครับ พอการออกแบบเนี่ยนะครับ เนื่องจากแบบแปลงนี้นะครับ เป็นแบบที่ทางเจ้าของที่เนี่ยเขาจ้างสถาปนิกนะครับ ที่เป็นคนออกแบบบ้านให้เขาเนี่ยนะครับ มาทำการออกแบบพื้นที่แปลงนี้ให้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการจะสร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นแลนด์มาร์คนะครับ ในอนาคตต่อไป ก็อยากจะให้มันออกมาสวยงามนะครับ มีพื้นที่นะครับที่จะสามารถดึงดูดนะครับ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น ร่องสวนที่ปลูกเป็นมะพร้าวทั้งหมดนะครับ ประมาณเกือบเกือบร้อยไร่ได้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการเก็บผลผลิตจากมะพร้าวนะครับ ที่เขาปลูกเอาไว้เอามาขายในพื้นที่แปลงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสวนคาเฟ่นะครับ ก็จะมีทั้ง พื้นที่ทำนานะครับ ให้ได้ถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็เป็นบ่อน้ำนะครับ เป็นโคกต่างๆนะครับ ก็เมื่อเรามีแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาแบบเข้ามาเซตนะครับ ในเรื่องของระยะความยาวนะครับ เมื่อ อี พี ที่หนึ่งผมเคยพูดไว้นะครับ ในเรื่องของระยะต่างๆนะครับ เราต้องการระยะที่ถูกต้องนะครับ แม่นยำนะครับ เมื่อเราได้ระยะมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาระยะตรงนี้นะครับ มาทำการ ปรับรูปแบบนะครับแล้วก็มาทำการประเมินราคานะครับแล้วก็มาตีราคาให้ลูกค้าได้นะครับ เมื่อเราได้แบบทำแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับไปสำรวจหน้างานวัดระยะมาต่างๆความสูงความต่ำต่างๆนะครับแล้วก็มาทำการลงพื้นที่จริงนะครับเดี๋ยวลองไปรับชมกันดูนะครับ หลังจากที่เราทำแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็นำแบบที่ได้นะครับมาลงพื้นที่จริงนะครับซึ่งพื้นที่แปลงนี้นะครับมีขนาดทั้งหมด สิบสาม ไร่นะครับก็เป็นพื้นที่หน้ากว้างคูณยาวเนี่ยแทบจะใกล้เคียงกัน นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็เอาแบบอันนี้นะครับมาลงสเกลนะครับลงในพื้นที่จริงนะครับวาดนะครับปักไม้นะครับเราทำการปักไม้นะครับให้มันเป็นจุดตัดขึ้นมานะครับเป็นรูปทรงต่างๆขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นรูปของบ่อน้ำนะครับแล้วก็รูปโคกนะครับแล้วก็รูปของแปลงนานะครับแล้วก็ร่องน้ำนะครับตัวคันล้อมทุกอย่างนะครับเราทำการปรับแล้วก็ปักไม้ survey หมดทุกอย่างนะครับทุกขั้นตอนนะครับมันจะต้องผ่านการ survey หน้างานนะครับมันถึงจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำแบบ ไม่ได้ทำแบบมีหลักการนะครับแน่นอนนะครับว่ามันจะไม่ได้งานที่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ทำการปักไม้นะครับแล้วก็ให้ทางทีมแมคโครนะครับทำการเกาขอบต่างๆนะครับให้มันเป็นรูปขึ้นมานะครับเพราะว่าระยะเวลาที่เราทำเนี่ยนะครับมันมีปัญหานะครับในเรื่องของฝนนะครับที่ตกลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราปักไม้ไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเอาปูนขาวโรยให้เป็นรูปต่างๆนะครับขึ้นมานะครับแล้วก็ให้แมคโครเกาเอาไว้นะครับเพื่อเอ่อให้รอยเนี่ยยังอยู่ตลอดนะครับมันจะได้ทำงานได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่เกาไว้เนี่ยนะครับฝนตกมาเนี่ยนะครับน้ำก็จะลบรอยปูนออกทั้งหมดนะครับเราก็คนขับแมคโครเขาก็จะมองไม่เห็นแนวนะครับซึ่งถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะครับรถก็จะมองเห็นแนวตลอดนะครับการผิดพลาดก็จะน้อยลงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราเกาเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือทางแมคโครเนี่ยก็จะเริ่มขุดบ่อนะครับแล้วก็เอาดินมาถมทำเป็นแนวขอบโคกต่างๆนะครับ หลังจากที่เราทำ ตีลายเสร็จเรียบร้อยนะครับทางแมคโครก็เริ่มทำการขุดบ่อนะครับที่เป็นรูปทรงเลขเก้าเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็ทอยดินนะครับเข้าไปทำตัวที่เป็นโคกล้อมรอบเลขเก้านะครับซึ่ง ที่แปลงนี้นะครับมันเป็นดินเหนียวนะครับแล้วก็เละนะครับแล้วก็บวกกับสถานการณ์ที่เราทำเนี่ยฝนตกนะครับ ก็ ถ้า ใครมาเห็นเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะทำงานยังไงนะครับเพราะว่ามันดูแล้วทำงานค่อนข้างยากนะครับการที่จะเอารถหกล้อหรือว่ารถสิบล้อเนี่ยมาวิ่งเนี่ยมันทำไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยสามารถทำได้ตรงที่เนื่องด้วยเรามีเครื่องมือนะครับที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเป็นรถ dumper นะครับรถ dumper คันนี้นะครับมันเป็นตีนตะขาบนะครับคล้ายๆกับตีนรถเกี่ยวรถแมคโครอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถที่จะวิ่งในดินเละๆอย่างเงี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะฝนตกนะครับเราก็สามารถทำงานได้นะครับโดยก็คลิปนี้เราก็เอามาให้ให้เห็นการทำงานของรถ dumper นะครับรถ dumper เนี่ยนะครับเราจะเลือกมาใช้เฉพาะเวลาที่เป็นช่วงฤดูฝนนะครับแต่เพราะว่าอะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับมันไม่ได้สามารถทำงานได้เร็วนะครับเพราะว่า รถเนี่ยมันเป็นตีนตะขาบแบบรถแมคโครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินของมันเนี่ยถ้าถอยไกลๆก็จะช้านิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่แห้งๆเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ รถหกล้อรถสิบล้อเข้ามาช่วยในการทำงานนะครับแต่เมื่อไหร่นะครับที่เข้ามาถึงช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับเราก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้ของเรานะครับเอามาใช้ในการทำงานนะครับเพื่อนะครับให้งานนะครับสามารถออกมาสำเร็จลุล่วงได้นะครับหนึ่งเลยนะครับทำไมต้องมาทำแข่งกับฝนนะครับก็จะมีคำถามหลายๆคำถามตามมานะครับทำไมต้องมาทำช่วงนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่เราทำงาน หน้าฝนหรือการที่เราขุดหรือปลูกต้นไม้หน้าฝนเนี่ยข้อดีของมันก็คือเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยมันจะมีน้ำให้เราเลยนะครับสองก็คือเมื่อเราปลูกต้นไม้นะครับมันจะมีฝนคอยคอยเอ่อรดน้ำต้นไม้ให้เรานะครับต้นไม้เนี่ยตอนที่ปลูกตอนแรกเนี่ยนะครับมันจะต้องการน้ำเลี้ยงดูเป็นพิเศษนะครับเมื่อเราทำแบบนี้ในช่วงแรกในช่วงหน้าฝนเนี่ยข้อดีก็คือต้นไม้ก็จะโตเร็วนะครับโตง่ายรากก็จะติดดินเร็วนะครับแต่ว่าถ้าเราไปทำตอนหน้าแล้งเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีน้ำนะครับจะปลูกต้นไม้ไม่มีน้ำก็ปลูกต้นไม้ไม่ได้นะครับทำไปก็คือทำแล้วก็ทิ้งเอาไว้รอมีน้ำมีฝนถึงจะปลูกต้นไม้ทำอะไรต่อได้ ทิ้งไว้อย่างนั้นเนี่ยหญ้ามันก็จะรกจะอะไรใช่ไหมครับทางของที่เขาก็อยากจะให้ทำเร็วๆนะครับแต่ว่าโจทย์ของเขาก็คือว่าจะทำนานจะทำงานให้เขาได้ไหมถ้าฝนมันตกนะครับเราก็เลยบอกว่าโอ้ยเราสามารถทำได้นะครับเพราะเรามีเครื่องมือนะครับที่ค่อนข้างครบนะครับแล้วก็สามารถทำงานแปลงแปลงนี้ได้โดยเสร็จนะครับซึ่งทางของที่เขาก็โอเคแล้วก็ประทับใจนะครับ เมื่อเราทำการขุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาเห็นอย่างที่เราดูอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของบ่อน้ำนะครับ แล้วก็เป็นโคกนะครับ เป็นพื้นที่สำหรับทำนานะครับ แล้วก็มีร่องน้ำ แล้วก็เป็นคันล้อมที่โค้งเว้าตามรูปแบบที่ทางเจ้าของที่ทำมานะครับ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับ ที่อาจจะทำไม่ได้แล้วก็ทำได้ไม่เหมือนนะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของคันด้านข้างนะครับ เพราะว่า พื้นที่เขาเนี่ยเขามีการขุดร่องน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็ได้แต่เอาร่องน้ำด้านข้างเนี่ยมารวมมาอยู่ที่ร่องน้ำด้านหน้านะครับ เพื่อให้มันเชื่อมถึงกันนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ พื้นที่ด้านหลังที่เป็นร่องสวนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ เกือบเกือบประมาณหนึ่งร้อยไร่นะครับ เป็นพื้นที่ปลูกสวนมะพร้าวนะครับ เขาก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็บวกกับปลูกป่าไปด้วยสลับกันไปนะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับ ก็เอามาให้หลายๆท่านได้รับชมกันดูนะครับ เป็นงานขุดทำสวนเกษตรนะครับ เชิงท่องเที่ยวนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้นะครับ ก็สามารถแวะเข้าไปชมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงหน้า ลง location นะครับ หน้างานเอาไว้นะครับ อยู่ที่นครนายกนะครับ อำเภอองครักษ์นะครับ ก็เป็นงานขุดทำ โคกหนองนานะครับ หรือว่าสวนเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ พื้นที่นะครับขนาด สิบสาม ไร่นะครับ ก็กว่าจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็มันมีขั้นตอนหลายขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบนะครับ แบบที่ออกมาแบบนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทางสถาปนิกนะครับที่ออกแบบมาให้ แล้วก็ให้ทางเรานะครับ ทางเจ้าของที่นะครับ ส่งมาให้ทางเราได้ทำการขุดนะครับ เพื่อออกมาเป็นผลงานนะครับ ให้หลายๆคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วได้รับชมผลงานแบบนี้นะครับ เพราะว่าการที่จะขุดออกมาเป็นรูปทรงต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะต้องผ่านการออกแบบนะครับ แล้วก็เซอร์เวย์พื้นที่นะครับ การที่เราขุดนะครับ แล้วก็ขุดแบบไม่มีหลักการเนี่ยนะครับ มันก็จะทำงานออกมาแล้วเนี่ยขนาดต่างๆนะครับ มันก็จะสเปคอะไรทุกทุกอย่างเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเราทำงานแบบมีขั้นตอนนะครับ แบบมีหลักการนะครับ ผลงานที่ออกมานะครับ ก็จะออกมาใกล้เคียงนะครับ แล้วก็แทบจะเหมือนนะครับ กับแบบที่ทางเจ้าของที่เขาออกแบบมาไว้นะครับ ก็เอามาให้หลายๆท่านได้รับชมกันดูนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ อยากจะทำแบบนี้นะครับ คือตอนนี้นะครับ เราไม่ได้ทำแค่โคกหนองนาอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เรามีงานหลายประเภทมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำเป็นสวนเกษตรแบบเชิงท่องเที่ยวนะครับ โคกหนองนานะครับ ขุดทำคันล้อมนะครับ ตักร่องสวนนะครับ แล้วก็ บางเจ้าของที่เนี่ยนะครับเขาต้องการทำเป็นรีสอร์ทนะครับทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นคาเฟ่ร้านอาหารนะครับทำเป็นแลนด์มาร์คนะครับก็มีเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องของรูปทรงนะครับบ่อน้ำรูปทรงต่างๆนะครับทางเรานะครับสามารถขุดเป็นรูปทรงต่างๆได้หมดทุกรูปแบบนะครับก็แล้วแต่ทางลูกค้านะครับต้องการขุดแบบไหนนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับใครที่อยากจะเข้ามาดูหน้างานแปลงนี้นะครับก็เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์เอาไว้ที่ความคิดเห็นใต้ล่างคลิปนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่อนะครับแล้วก็รูปแบบแปลงต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ